สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ลูโซวิงแบ็กพลังม้าทัพช้างศึกกลับบ้านที่พิษณุโลกแวะซื้อของฝากร้านชื่อดังฝากเพื่อนๆทีมชาติไทยด้วยหวานเจี๊ยบ ลูโซนะครับวิงแบ็กพลังม้าทัพช้างศึกนะครับกลับบ้านที่พิษณุโลกแล้วนะครับแล้วก็แวะซื้อของฝากจากร้านชื่อดังฝากเพื่อนๆทีมชาติไทยด้วยนะครับขึ้นชื่อจากไทยไปฝากเพื่อนที่เดนมาร์กนะครับนิโคลัสมิเคลสันฟูลแบ็กตัวเก่งลูกครึ่งไทยนอร์เวย์หลังเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติไทยชุดใหญ่แมตช์ประวัติศาสตร์กับญี่ปุ่นล่าสุดลูโซนิโคลัสมิเคลสันวิงแบ็กพลังม้าทีมชาติไทยได้เดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่จังหวัดพิษณุโลกพร้อมกับได้แวะซื้อของฝากร้านชื่อดังของจังหวัดเพื่อไปฝากแฟนๆทีมชาติไทยอีกด้วยหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นพวกขนมนมเนยนะครับ ห่วยมันแมนอยู่บอกครับพ่อแม่พี่น้องฮือฮาจูดซุนซับเบลส่งสัญญาณถึงทีมชาติไทยลุยเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ฮือฮาอีกจนได้นะครับโอ้โหหลังจากที่ทีมชาติไทยของเรามีโปรแกรมลงเล่นในศึกรายการสำคัญของเอเชียอย่างเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดนะครับจูดซุนซับเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษเปิดใจผ่านทางช่องต้นสกัดท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศกาตาร์พร้อมกับลงท้ายเอาแชมป์กลับมาบ้านด้วยนะครับโอ้โหว้าวไทยครับพ่อแม่พี่น้อง โดยสำหรับจูดซุนซับเบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยในวัย สิบเก้า ปีสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ ยู ยี่สิบเอ็ด ปีโดยลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสองนะครับไป เก้า แมตช์ยิงไป เจ็ด ลูกนะครับทำไปถึง สี่ แอสซิสต์ส่วนในรายการฟุตบอลถ้วยนะครับ อี เอฟ แอล Trophy จูดซุนซับเบลลงสนามสามนัดยิงไปสองหน่วยทำไปหนึ่งแอสซิสต์ตอนนี้จูดซุนซับเบลคือหนึ่งในแข้งลูกครึ่งไทยบนเวทียุโรปที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำได้ทาบทามเข้าสู่ทีมชาติไทยและตอนนี้จูดซุนซับเบลกำลังอยู่ในช่วงการตัดสินใจเรื่องอนาคตซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ปฏิเสธทีมชาติไทยนะครับซึ่งก็มีสิทธิ์ที่แฟนบอลชาวไทยจะได้ขนคิง stand up เพราะเราอาจจะได้เห็นจูดเบลลิงแฮมมาจับคู่กับธีรศิลป์แดงดาในสีเสื้อทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคตนะครับอุ้ยรุ่นคักรุ่นแน่ฝ่าวเลือกไว้ไว้แน่สิเลนให้กับผู้ใดครับพ่อแม่พี่น้อง เซอร์ไพรส์เบอร์สิบจอมทัพคนใหม่เปิดหมายเลขเสื้อทัพช้างศึกชุดใหญ่ลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม เอ เอฟ ซี เปิดเผยหมายเลขเสื้อ ยี่สิบหก นักเตะขุนพลทีมชาติไทยชุดทำศึกเอเชียนคัพ สองพัน ยี่สิบสาม สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี นะครับเปิดเผยหมายเลขเสื้อของ ยี่สิบหก นักเตะทีมชาติไทยชุดสู้ศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ซึ่งจะแข่งขันกันระหว่างวันที่ สิบสอง มกราคม ถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทางทีมชาติไทยได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก ขุนพลนักเตะไปเมื่อวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมาในการเจอกับทีมชาติซาอุดิอาระเบีย คีร์กิสถานและโอมาน โดยล่าสุด เอ เอฟ ซี เปิดเผยชื่อพร้อมหมายเลขเสื้อออกมาดังนี้ แฟนๆก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับกราฟิกที่ขึ้นให้นะฮะทั้งหมดก็คือ ยี่สิบหก คนนะครับ โดยการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นั้นทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม F ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบีย คีร์กิสถานนะครับและโอมาน โปรแกรมการแข่งขันมีดังนี้นะฮะวันที่ สิบหก มกราคม ทีมชาติไทยพบกับคีร์กิสถานนะครับ สามทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยณสนามอับดุลลาบินคอลิฟาสเตเดียม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม โอมานพบกับทีมชาติไทยตามเวลาประเทศไทย สามทุ่มครึ่งณสนามอับดุลลาบินคอลิฟาสเตเดียม และวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ซาอุดิอาระเบียพบกับทีมชาติไทยตามเวลาประเทศไทยก็สี่ทุ่มตรงนะครับณสนาม Education City Stadium นะฮะ ยังเป็นทางการประกาศรายชื่อ ยี่สิบเจ็ด ขุนพลแข้งทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีเพื่อลุยศึกเอเชีย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ประกาศรายชื่อ ยี่สิบเจ็ด นักกีฬานักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเพื่อเก็บตัวสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายประจำเดือนมกราคม ปรากฏว่าทีมชาติไทยอยู่ ยี่สิบสาม ปีรายชื่อของโจนาธานเข็มดีประกันหลังเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร โดยสำหรับรายชื่อนักกีฬานะครับมีดังต่อไปนี้ โดยทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับ หนึ่ง ธีรวุฒิสวงสรรสโมสรเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี สอง โสภินวิทย์รักญาติสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด สาม ศิรวัฒน์อิงแก้วสโมสรแพร่ยูไนเต็ด สี่ ภูวดลพลสงครามสโมสรอยุธยายูไนเต็ด ห้า ณัฐพัฒน์มากท้วมสโมสรโปลิศเทโร เอฟ ซี ต่อไปเป็นตำแหน่งกองหลัง หก ภารดรพัฒนผลสโมสรตราด เอฟ ซี เจ็ด ธวัชชัยอินประโคนสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แปด วริศชูทองสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด เก้า ทรงวุฒิใคร่ครวญสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด สิบ เจมส์เบเรดฟอร์ดสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี สิบเอ็ด กฤษดานนทรัตน์สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด สิบสอง วรากรทองใบสโมสรคัตตัมยูไนเต็ด ต่อไปเป็นกองกลาง สิบสาม อิฟันดอลเลาะสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี สิบสี่ กฤษคณะคำยกสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด สิบห้า ปุรเชษฐ์ทอดสนิทสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด สิบหก สิทธาบุญล่าสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี สิบเจ็ด เสกสรรราตรีสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบแปด สงครามสมุทรน้ำพึ่งสโมสรโปลิศเทโร เอฟ ซี สิบเก้า ธนดลขาวสะอาดสโมสรแคตตอมยูไนเต็ด ยี่สิบ กิติศักดิ์พุทธจันทร์สโมสรนครปฐมยูไนเต็ด ยี่สิบเอ็ด ทัศดนัยใจหาญสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ต่อไปเป็นตำแหน่งกองหน้า ยี่สิบสอง กันธนพจน์ศิริแรงสโมสรอยุธยายูไนเต็ด ยี่สิบสาม อนันต์ยอดสังวานสโมสรลำพูนวอริเออร์ ยี่สิบสี่ พระถิกกุตสันสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด ยี่สิบห้า สิทธินันท์รุ่งเรืองสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี ยี่สิบหก เศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์สโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ยี่สิบเจ็ด วรินทร์วัชรภัยงามสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ โดยสำหรับนักกีฬาทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนจะต้องเดินทางมารายงานตัวที่โรงแรมธาราพาร์ครอยัลในวันที่ แปด มกราคมนี้ตามเวลาประเทศไทยเที่ยงตรงนะครับและจะทำการฝึกซ้อมพร้อมอุ่นเครื่องแบบปิดจำนวน สาม นัดด้วยกันนะครับนี่คือชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีสู้เขานะครับ นี่คือสู่ข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ ห้า มกราคม
Crack it.